คุณเคยไหม จะหาโปรแกรมอัดวิดีโอหน้าจอ แต่ก็ไม่รู้จะใช้ตัวไหน วันนี้เรามีคำตอบ นี่เลย โปรแกรม Ocam เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KinCho Studio เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมาสอนการโหลดและใช้งานโปรแกรมบันทึกวิดีโอหน้าจอนั่นเองนะครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดไฟล์ในช่องบ่อยๆแล้วนะครับ จะคุ้นเคยลิงก์ตัวนี้นะ อยู่ที่ใต้คลิปตรงแสดงเพิ่มเติมนะครับ หรือ description นั่นเอง เข้ามาจะเจอกับหน้า text file แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับทำการเอาเมาส์คลิกค้างไว้แล้วคลุมทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นกด Ctrl C นะครับ แล้วก็มาเพิ่มแท็บใหม่ คลิกขวาวาง หรือจะ Ctrl V ก็ได้นะครับ แล้วก็กด Enter หลังจากนั้นมามุมขวาบนตรงนี้มันจะมีดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ทำการกากบาททิ้งไปเอาละครับขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งนะครับ หลังจากเราได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆทำการคลิกซ้ายสองครั้ง หรือกด Enter ก็ได้นะ แล้วกด Say yes นะครับ แล้วก็ให้เลือกภาษา ให้เลือกเป็นภาษาไทย เราจะได้อ่านออก กดฉันยอมรับข้อสัญญาทำต่อไป รอมันติดตั้งสักครู่นึง เสร็จแล้วจะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา ต่อไปจะแนะนำโปรแกรมนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะ ตัวนี้สีแดงคือปุ่มบันทึก อันนี้แคปภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ เหมือนถ่ายรูปจอนั่นเอง อันนี้ปรับขนาด เปิด เปิดตัวนี้จะเป็นการเปิดไปดูไฟล์ที่เราบันทึก ตัวแปลงสัญญาณตัวนี้ไม่รู้ไม่เคยใช้ เสียงตัวนี้คือเลือกไมค์เข้ามา ของผมมีไมค์ตัวเดียว ตัวนี้คือเลือกไมค์นี่ อ่า มาถึงขั้นตอนการปรับขนาดนะครับ สามารถปรับขนาดได้ อย่างตอนนี้คอมผมเป็นสองหน้าจอนะครับ ให้เราทำการกดปรับขนาดและกดเต็มจอนะครับ อันนี้คือสำหรับเครื่องที่มีจอเดียวนะครับ ขอย้ำนะ มีจอเดียว ไม่ได้จอจอนอก จอแยกออกมา แต่สำหรับใครที่มีหลายๆจอให้เลือกเป็นจอหลักหรือจอรอง สำหรับการเลือกไมค์นะครับ มาที่เสียง แล้วก็เลือกไมโครโฟนตัวที่เราใช้นะครับ ถ้าใครมี สองสาม ตัวก็เลือกให้ถูกแล้วกัน ของผมมีตัวเดียว ก็คือไมโครโฟนตัวนี้ ต่อไปการปรับขนาด เห็นปกมันบอกว่าสามารถ Export ได้ถึง แปด เค จริงหรือเปล่า มาที่เมนูตัวเลือก แล้วก็มาที่ปรับขนาด แล้วก็ปรับขนาดวิดีโอ เลือกตรงนี้จะให้ Export เป็นขนาดเท่าไหร่ เลือกเลย มีตั้งแต่ เก้าสิบหก พี ไปจนถึงความละเอียด แปด เค แล้วก็ปรับคุณภาพกดตกลง การปรับคุณภาพและ เอฟ พี เอส สำหรับคุณภาพก็คือเวลาเราอัดวิดีโอมาแล้ว เวลาดูย้อนหลังภาพจะไม่แตกไม่กระตุกไม่เบลอนั่นเอง มาที่เมนูตัวเลือก แล้วก็มาที่บันทึกแถบซ้ายครับบันทึกทั่วไป มันจะมีคำว่าวิดีโออยู่ตรงนี้ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ไม่มีมุม เอฟ พี เอส สามารถปรับได้จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และคุณภาพเลือกเอาตามสเปคของเครื่องและคุณภาพที่เราต้องการของผมตั้งสูงไว้กดตกลง เวลาเราบันทึกวิดีโอ เราจะต้องเลือกที่เก็บเพื่อให้เราสามารถไปหาไฟล์เจอง่ายๆ มาที่เมนูตัวเลือกไปที่แท็บคำสั่งคำว่าบันทึกเส้นทางออก และให้เราเลือกสถานที่เก็บได้เลย จะเอาไว้ที่ไดไหน A B C D E F ถึง C กดโอเค การเปิดไฟล์ที่บันทึกทำได้ง่ายๆ เข้ามาที่โปรแกรม กดมาที่คำเปิด ไฟล์เราก็จะอยู่ในนี้ แต่ว่าในบางครั้งเราไม่สามารถเอาโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาและกดบันทึกหรือแคปภาพได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งปุ่มในการช่วยกดแล้วสามารถบันทึกวิดีโอได้ ก็คือปุ่มลัดมาที่แท็บเมนูตัวเลือกปุ่มลัด ปุ่มบันทึกคือปุ่มบันทึกวิดีโอของผมชอบตั้งเป็น เอฟ สิบ แล้วก็ตัวนี้ไม่ชอบใช้ ตัวนี้ก็ไม่ใช้เหมือนกัน ปุ่มจับภาพผมชอบตั้งเป็น เอฟ เก้า เพื่อนๆสามารถตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือความชอบส่วนตัวผมนะ ก็สำหรับการใช้งาน Ocam เบื้องต้นมีเท่านี้ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอตัดจบแบบละครไทย สวัสดีครับ
In the trap, right?